และนาเคไหลอีกจังหวะนี้ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบหก สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆสายปั่นกันทุกคนด้วยนะคะ วันนี้กลับมาพบกับน้องคนเดิมอีกเช่นเคยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า วันนี้น้องจะพาพี่ๆมารีวิวเกมขุมทรัพย์แห่งแอคแทหรือน้องสาวทำสาวใจของเรานะคะ แล้ววันนี้น้องมีโค้ดลับมาฝากสามคำเลยนะจ๊ะพี่ๆ โค้ดแรกคำว่าเปิด ไปค่ะเป็นตารางการจ่ายกันก่อนเลยนะคะ สูงสุดอยู่ที่สี่ร้อยนะจ๊ะ ต่ำสุดอยู่ที่หนึ่งเอ๋ยหนึ่งใจ เดี๋ยวน้องจะพาไปเริ่มที่ตั๋วเจ็ดกันก่อนเลยนะคะ เห็นว่าเขาว่ากันว่าตั๋วเจ็ดวันนี้ที่เด็ดจริงๆ งั้นวันนี้ต้องขอลองตามหน่อยละกัน ถ้าอย่างนั้นล้างหน้าไก่ล้างหน้าเกลือกันก่อนที่สิบหมุน เปิดแรกมาจังหวะนี้ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่และวายมาเชื่อมบวกไปสอง ยังไง และหน้าม่วงไหลมาอีกสองร้อยห้าสิบสอง โอ้โห และหน้าเขียวเหนียวซับไหลไปอีกสามสิบสาม และวายมาเชื่อมเคจังหวะนี้บวกอีกหกสิบสาม และ น้องเขียวไหลไปอีกสี่ โอ้โห และหน้าชมพูไหลไปอีกยี่สิบสี่ยังไง อื้อหือ นึกว่าน้องหน้าเงินจะลงนะ ไม่งั้นสวยๆเลยนะจ๊ะเมื่อกี้รางวัล super mega สามร้อยแปดสิบ เลิศเลิศเลิศไปเลยค่ะ วันนี้ขอแบบเข้าเต็มข้อรอดเต็มแข้งหน่อยได้หรือเปล่าจ๊ะแม่สาวทำแม่สาวใจ เอ้า และยังไงโอ้โห scatter เข้าเฉย ไปค่ะ หมุนฟรีจะดีอย่างที่เขาว่ากันหรือเปล่านะจ๊ะ พี่ๆจ๋ามารอลุ้นกันเลยนะ จะรอดหรือจะร่วงนะคะ แม่สาวทำวันนี้ไปค่ะ ลุ้นกันต่อยาวๆเลยดีกว่า จังหวะนี้น้องเอไหลไปก่อนเลยบวกไปสอง และวายมาเชื่อมคิวบวกไปสิบเอ็ด และนาเคไหลมาอีก โอ้โห หกสิบเจ็ด ยังไง และวายมาเชื่อมหน้าม่วงบวกไปอีกแปดสิบเก้า เอ้ย ไหลสวยๆเลย รางวัลก้อนโตหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ อือหือ ไปค่ะ ลุ้นกันต่อยาวๆเลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า คลิปนี้ทำมาเพื่อความสนุกทำมาเพื่อความบันเทิงนะคะ ไม่แนะนำให้เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีมาเล่นหรือมาทำตามกันนะจ๊ะ ไปแล้วเหลือสองหมุนสุดท้ายนี้ยังไงมาให้น้องเคไหลมาก่อนเลยหนึ่งร้อยสิบสอง โอ้โห เอาเรื่องจัดเลยนะ เปิดนี้ยังไงมับเขาให้ โอ้โห รางวัลรวมจบไปที่สองร้อยแปดสิบสอง ไม่เป็นไรค่ะ เปิดแรกมา ไปค่ะลุ้นกันต่อยาวๆเลยดีกว่า ขอกดมือไปก่อนมับ อืมและหน้าเคไหลมาก่อนเลยจังหวะนี้บวกไปหนึ่งเอ้ยแล้วไอ้มาเชื่อมหน้า A บวกไปสอง ยังไงและหน้าเคไหลไปอีกบวกไปสี่ อู้นึกว่าจะมีตัวไหลต่อ อยากได้แบบไหลสวยๆอ่ะได้ไหมจ๊ะน้องสาวทำน้องสาวใจของเรา ยังไง พี่ๆคนไหนอยากดูเกมอะไรก็ขอกันเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องจะจัดทำให้ดูในคลิปต่อๆไปนะ อือหือ ไปค่ะ มาพอให้และไหลทิ้งไหลขว้างอยู่นะคะ จังหวะนี้น้องเขียวไหลไปก่อนเลยหน้า บวกไปเจ็ด แล้วไม่มีตัวไหลต่อสวยๆเลยนะ อื้อหืออยากได้แบบเปิดสวยๆอย่างนี้ได้หรือเปล่า มาพอให้แล้ววายมาเชื่อมก่อนเลยจังหวะนี้บวกไปยี่สิบสามและหน้าชมพูไหลไปจังหวะนี้หนึ่งพันห้าร้อยสิบสองโอ้ย เอาเรื่องจัดเปิดนี้สวยๆเลยนะรางวัล super mega หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบห้า เปิดนี้โคตรสวยไปค่ะสวยงามพระรามเก้า มาพอให้ยังไง อือหืออย่าไหลทิ้งไหลขว้างแบบนี้ใจคอพี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เอ้าแล้ว scatter เข้าเฉย เกินปุยมุยเนี่ย อือหือลุ้นกันต่อยาวๆเลยดีกว่าและจังหวะนี้บวกไปก่อนสามสิบสามและหน้าเขียวไหลไปอีกสิบห้า อุ้ยแล้วหน้าสิบไหลไปอีกห้าสิบยังไง และหน้าเขียวไหลไปอีกยี่สิบสอง และหน้าเงินไหลไปอีกยี่สิบเอ็ด เอ้ยหน้าเจไหลเชื่อมไปอีกยี่สิบห้า หน้าแดงพะแนงไก่ไหลไปอีกสองร้อยสี่สิบห้าและหน้าเขียวเหนียวซับไหลไปอีกสามสิบสามยังไงไหลไม่หยุดฉุดไม่อยู่แล้วจังหวะนี้นั่งไหลไปอีกเจ็ดสิบ และหน้าเคไหลไปอีกจังหวะนี้หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบหกโอ้โห เอาเรื่องจัดเลยนะคะน้องสาวท่านของเราวันนี้รางวัล super mega หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า โอ้โหและหน้าเงินไหลไปอีกหนึ่งร้อยหกสิบแปดบวกไปอีกห้าสิบสี่ยังไง ไหลไม่หยุดฉุดไม่อยู่จริงๆนะคะวันนี้น้องสาวท่านน้องสาวใจของเรานะอือหือ บอกเลยว่าสูตรนี้ท่านได้แต่ใดมาไปค่ะลุ้นกันต่อยาวๆเอาเลยเข้า scatter โอ้โห มาให้ ยังไง โอ้โหเอาเรื่องจัดเลยนะคะพี่พี่จ๋ารางวัลก้อนโตสองร้อย ไปค่ะลุ้นกันต่อยาวๆเลยนะคะผลลัพธ์ที่สองคำว่านี้ ยังไงเหลืออีกห้าหมุนมาพอให้ขอแบบไหลสวยๆเปิดปังๆหน่อยได้หรือเปล่าจ๊ะ มาพอให้แล้วหน้าสิบไหลไปก่อนเลยยี่สิบห้าโอ้โห เอาเรื่องจัดและหน้าเขียวเหนียวซับไหลไปอีกหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าและหน้าสิบไหลไปอีกสองร้อยแปดสิบ ยังไงและหน้าเจไหลไปอีกห้าสิบแปด เฮ้ยเอาเรื่องจัดไหลไม่หยุดฉุดไม่อยู่จริงๆนะคะวันนี้ รางวัล super mega สี่ร้อยเก้าสิบแปดไปเลยค่ะลุ้นกันต่อยาวๆเลยดีกว่าและ เข้าไม่เข้าโอ้โห ยังไง หมับ อือหือนึกว่าจะเข้านะไม่งั้นลุ้นกันต่อยาวๆเลยนะคะช็อตเมื่อกี้รางวัลรวมตัวไปที่สามพันยี่สิบหก ไปค่ะ หมับเขาไงสงสัยต้องขยับตั๋วหน่อยละมั้งอย่างนี้ยังไงหมับบวกไปก่อนสอง เฮ้ยแล้วไม่มีตัวไหนต่อนั้นสงสัยต้องขยับตั๋วหน่อยละกันไปที่ตั๋วสิบเลยนะคะล้างหน้าไก่ล้างหน้าเกลือกันก่อนที่สิบหมุน ล้างหน้ากระดานสวยๆไปเลยจังหวะนี้ยังไง หมับ ยังไหลทิ้งไหลขว้างอยู่ ขอแบบสวยๆได้หรือเปล่าจ๊ะน้องสาวทำหน้าเงินไหลไปก่อนเลยจังหวะนี้ โอ้โหบวกไปก่อนสิบสองยังไงและหน้าเคลียร์ไหลมาเชื่อมอีกห้าสิบสี่ เฮ้ยและเอเต็มกระดานหนึ่งร้อยหกสิบ อือนึกว่าหน้าแดงจะลงนะ ไม่งั้นพะแนงไก่แน่เมื่อกี้ ไปค่ะลุ้นกันต่อยาวๆเลยนะคะมาพอให้หน้าเขียวไหลไปก่อนเลยสิบสอง ยังไงคะหน้าสิบไหลไปอีกจังหวะนี้บวกไปสี่ ไปค่ะลุ้นกันต่อยาวๆเลยนะคะพี่พี่ขา มับเขาให้ กดมือกันไปก่อน พี่ๆคนไหนเล่นแล้วมันนิ่งนะคะก็อย่าไปย้ำมันนะจ๊ะเดี๋ยวมันจะแย่เอานะไปค่ะเดี๋ยววันนี้น้องซื้อฟรีให้ดูเลยแล้วกันนะคะวันนี้ขอแบบสวยๆหน่อยนะคะน้องสาวท่านน้องสาวใจ อยากได้แบบเปิดสวยๆเลยได้หรือเปล่ายังไงแล้วยังเงียบอยู่จังหวะนี้เงียบอยู่ มับเขาให้ ไหลทิ้งไหลคว้างไปทีแล้วหน้าเขียวเหนียวซับไหลมาก่อนเจ็ดสอง ยังไง เฮ้ยแล้วไม่มีตัวไหลต่อเลยนะ โอ้โหหน้าเจไหลมาอีกจังหวะนี้และหน้าเคไหลมาเชื่อมบวกไปยี่สิบสี่ โอ้โหเอาเรื่องจัดนะเอ้ยแล้วหน้าแดงมันยังไก่ไหลไปอีกสามร้อยสิบหก โอ้โห เอาเรื่องจัดรางวัลก้อนโตสามร้อยสิบหก ไปค่ะลุ้นกันต่อเลยดีกว่าและหน้าเคไหลไปจังหวะนี้หนึ่งร้อยหกสิบ เหลืออีกสามหมุนสุดท้ายนี้ยังไง อือมับเขาให้ มับเขาให้โอ้โหไหลทิ้งไหลขว้างจริงๆรางวัลรวมจบไปที่ห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ไปค่ะและหน้าเขียวไหลมีอีกจังหวะนี้บวกไปแปด และหน้าเขียวเหนียวซับไหลไปอีกหก วายมาเชื่อมเต็มกระดานจังหวะนี้หนึ่งร้อยห้าสิบหก เฮ้ยและหน้าเขียวไหลไปยี่สิบ ยังไงและเจไหลไปอีกสี่สิบห้า และนั่งไหลมาเต็มกระดาน สองพันสี่ร้อยสามสิบ หน้าเขียวไหลไปอีกหนึ่งร้อยแปดสิบสอง เอาเรื่องจัดเลยนะเปิดนี้สวยๆเลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋ารางวัล super mega สองพันแปดร้อยสี่สิบเจ็ด สวยงามพระรามเก้า โอ้โหเอาเรื่องจัดเลยนะช็อตเมื่อกี้จังหวะนี้บวกไปก่อนเก้ายังไงและหน้าเขียวไหลไปอีกหก และเชื่อมเจจังหวะนี้สามสิบสามและหน้ามองไหลไปอีกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เฮ้ยและบวกไปอีกเจ็ดสิบห้า โอ้โหและหน้าชมไหลมาขึ้นกระดาน ห้าพันสี่ โอ้โห ยังไงเนี่ยเปิดนี้โคตรสวยเลยนะคะรางวัล super mega ห้าพันหกร้อยเก้าสิบเก้า สวยงามพระรามเก้า รับที่สามนะคะคำว่าสวย ไปค่ะลุ้นกันต่อเลยดีกว่านะจ๊ะพี่ๆจ๋าเปิดเมื่อกี้ถือว่าเลิศเลยนะคะอือหือและหน้าเคไหลไปอีกสี่ยังไงและหน้าทองไหลไปอีกหนึ่งร้อยแปดสิบหน้าเงินไหลไปอีกสี่สิบ โอ้โหยังไงและบวกไปก่อนสิบจังหวะนี้ยังไหลไม่อยู่ฉุดไม่อยู่เลยนะคะ โอ้โหเอาเรื่องจริงๆอะนะ อือหือยังไงงั้นวันนี้น้องต้องขอพอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะจ๊ะพี่ๆจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ